ตอบรับกระแสแรงเกินคาดของการตีความใหม่ที่กลายเป็นข้อกังขา Fivestar Production จัดทริปสุดพิเศษ บุกป่าพยนต์ พาจอดอ Just Do It เหยียบ location หลอนติดตาของหุ่นพยนต์ จากวัดดังสุดขลัง สู่สำนักสงฆ์สุดหลอน ที่ใครๆก็เตือนว่าอย่าเดินเล่นคนเดียว ทริปนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนทริปไหน
ตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ เรามาบุกถึง location หนัง แล้วไม่ได้บุกคนเดียวแล้วเรามาพร้อมกับผู้กำกับครับ พี่ไมค์ครับอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับอาตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำโพธิสัตว์ครับจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือจุดที่เราใช้ถ่ายทำฉากเต๊ะเซนบีทแล้วก็ป่าแปงหนีผีมาแล้วโดดน้ำกัน โดดน้ำที่ถ้าจำได้ก็คือตอนที่เต๊ะโดนผีลากลงน้ำไปอะไรเงี้ยครับ
คุณเอไปช่วยทำ ไปช่วยทำ นี่เลยที่นี่เราคือสามารถ acting เป็นตัวละครในหนังได้เลย
คือพี่จะโดดน้ำลงไปนะ
ไม่บูพอแค่นั้นเองคือถ้าผมเป็นอัพเนี่ยนี่ก็คือโดดลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วแบบ ปุ้มไปแล้ว รอบตัวเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เขาบอกว่าอันตรายมากที่นี่ก็คือลิง ไม่ใช่ผีนะสิ่งที่น่ากลัวสุดในกองหุ่นพยนต์เนี่ยจนเห็นป้ายบอกว่านับวันยิ่งอันตรายอยู่ในวัด <laughs> แล้วแต่นั้นทำให้เรามีมุมมองต่อลิงเปลี่ยนไปตลอดกาลในวัดแห่งนี้
วิวัฒนาการ มันจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
เอ่อซีนนี้เป็นไงบ้าง เป็นซีนที่ทรหดครับ เพราะว่าเราต้องแต่งเอฟเฟกต์ด้วยแล้วเราก็ต้องลงน้ำด้วย ต้องทนกับความหนาว สนุก
อีกสักรอบครับ
นี่
เราก็คุยกับนักแสดงว่าแบบเขาแบบโอ้แต่ละ location นี่ ลำบากมาก นี่เลยเขากลัวไม่เชื่อ พามาสัมผัสของจริง เป็นไงครับพี่เปิ้ล
ได้เรื่องครับ กลับบ้านเลยได้ไหม
เอาของขึ้นมาได้ไง
ที่แกงนั้นเข้ามากับพี่เซนไปแอบดูหลวงนาทำ ทำศพก็คือตรงนี้ แล้วก็ที่ทุกคนเข้ามาช่วยทำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จะเป็นโครงไม้ขึ้นมาแล้วที่แบงค์มันขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนที่ยูโรน้องยูโรเขาเจอผีที่
ที่ห้อยหัวลงมา
ใช่
เดี๋ยวจะมาประกอบหนังนะ ทางเข้าเป็น location หนึ่งเข้ามาเป็นอีก location หนึ่งแล้วเซตให้มันเป็นที่เดียวกัน
ที่มาดูว่า
เขาลองเดินเหยียบนะ
เป็นที่ที่ว่ามีทูบไปด้วย
คือตอนถ่ายไม่มี
คือตอนถ่ายมันไม่มีพี่
พี่แชมป์
อันนี้คือหลังอันนี้คือหลังจากที่ถ่ายก็เลยไม่รู้ใครมาปักไป
เย็น
อันนั้นคือที่อันที่เขาเข้าไปทุบไปทุบหุ่นพี่ชายตอนที่พามาเจมาทุบเอาหุ่นพระทีออกไป จะเป็นเป็นทีนี้ และแก๊งแก๊งนี้ก็คือกับเนนก็คือเข้ามาช่วย แล้วก็จะเห็นพิธีกรรมการปั้นหุ่นในนี้เป็นสถานที่ลับของวัดซึ่งทุกคนจะมารู้ตอนจบว่ามีที่นี้สถานที่นี้อยู่ ประมาณนั้น
เราให้เราให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ถ้าใครไปดูหนังมาแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน location สำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นตรงที่เราพบกับศพของจุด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 นั่นเอง นะครับต้นไม้ใหญ่มาก ในหนังก็จะเป็น ศพนอนอยู่ตรงนี้ ทับที่ศพ เดี๋ยวจะพาเข้าไปต่อที่ป่าพยนต์ฮะซึ่งก่อนหน้านี้เขาเซตฉากไว้ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าเราก็จะเห็น location ดูว่า ก่อนที่มันจะอยู่ในหนังเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน
ถ้ามึงศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะมึงออกมาเจอกูดิ
อันนี้ก็เป็นจุด ที่มีพ่อปู่สิงห์ธรรม ตรงนี้เราจริงๆตรงนี้เราปูปูแพรทั้งหมด ปูเซตหมดเลยปูเพื่อที่จะทำเป็นลานพิธีที่ว่ามาบู๊กันฉากจบมาอะไรกันแล้วก็ที่พ่อปู่
ทีมงานทีมงาน ทีมงาน ปกติเขาเขาขึ้นซุปเปอร์เอาก็ได้แต่ว่า
อันนี้แบบว่า
เอาเอาจบเลย
เอาจบเลย
ตรงนี้เซตนานไหมครับก่อนมันจะได้
หลายวันครับเพราะว่าตอนนั้นที่มาเซตอะมันมีน้ำ ที่มันเซตยากเพราะตรงเนี้ยน้ำในเนี้ยเต็มหมดเลยเขาก็ต้องไปปักเสากันอะไรเงี้ยก็จะเซตยากนิดหนึ่งมันไม่มันไม่ได้แห้งแบบนี้อะไร ก็สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดถ่ายทำมันจะมีอยู่สองสองฉากนะครับใหญ่ๆก็คือฉากแรกถ้าเป็นด้านหลังเราก็จะเป็นอันที่ไทม์เขาวิ่งหนีมาแล้วที่เจอผ้าจีวรรัดแล้วก็ตัวหักไปเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือโกดังนี้ด้านโกดังเนี่ยจะเป็นโกดังตอนที่เจดกับไทม์นะครับเข้าไปหาศพเนนคุณกันแล้วก็ไปเจอเป๊ะหลอกข้างในแล้วก็ปรากฏว่าเปิดโลงแล้วศพเนนคุณหายก็จะใช้เป็นโกดังนี้ในการถ่ายทำครับผม
ข้างในเจออะไรไหมครับ
ข้างในไม่เจอเอาข้างในฝุ่นเยอะ เยอะแต่แต่แต่อัพกลัวกลัวมากกลัวโกดังกลัวโลงเออใช่เซ็ตโลงเอาโลงจริงมาใช้เฮ้ยคือโลงใหม่มาใช้แต่ไม่ใช่โลงจริงที่ไม่
โลงจริงไม่ได้ใช้
ผมก็นึกว่าโลงจริงที่
โลงจริงที่ไม่มีใครใช้เออ
ถ้าใช้แล้วมันก็จะสมจริงเกินไป
ได้รู้ว่าเป็นหนังโลงไง
ใช่
โลงของแท้
นี่เราได้เห็นนะว่าเวลาเขาทำหนังเนี่ยเขาอาจจะเลือกโลที่จริงๆอาจจะไม่ได้แบบอยู่ป่าลึกขนาดนั้นก็ได้จริงๆก็ที่นี่ก็ลึกนะเพราะมีสัญญาณมือถือแต่ว่าคือเนี่ยมองมุมเนี่ยเราจะเห็นว่านี่เป็นหนึ่งใน location ของหนังแต่ถ้าเราหันไปอีกทางหนึ่งฮะก็เป็นวัดปกติมันคือการที่ทีมงานเขาต้องแบบเลือกว่าอะไรเหมาะที่จะขึ้นอยู่ในจอแล้วก็ประกอบประกอบประกอบจนมันได้โลกใบใหม่ที่เขาอยากสร้างขึ้นมา เราอยู่กันที่วัดนะฮะ แต่ตอนนี้ร้อนเหมือนนรกนะฮะ สามสิบแปด องศาครับ กับการทำบุญ ฮะ ที่นี่อ่ะ อ้าวไม่ร้อนเลย แต่กล้องกลับมานี่ ที่นี่ฮะเขามีการจำลองเหตุการณ์สำคัญต่างๆทางพุทธศาสนาในป่าของวัดนี้ มีตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพาน แต่ว่าไฮไลท์ที่นี่ คือตอนที่มีพระสาอา พระ <laughs> คือตอนที่มีพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ตามป้ายนี้เลยครับ เราจะไปกราบพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ซึ่งในหนังเนี่ยถูกใช้เป็นฉากที่เรียกว่าอลังการมากๆ แต่เขาไม่ได้จำลองนะ เป็นของที่มีอยู่จริง เราจะไปดูกันครับ ของจริง
ครับผมที่นี่นะครับ เราก็มาที่ location ที่สองแล้ว ที่นี่คือวัด วัดกดโกแก้วครับ ถ่ายซีนที่พูดได้เนาะเราเป็นผีเป็นผีแล้วเราก็ไม่ลงนั่งลงลานนั้นคนเดียวครับ
ได้สิ
แล้วเราก็ ได้ยินเสียง อืมเอ้ยแมงวี
อ่ะอุปกรณ์
โอเค
นี่
นั่งคนเดียวแล้วตอนนั้นผมก็ได้ยินเสียงเดินครับ เดินสองฝั่งเลย อืมเดิน
เสียงเป็นคนเดินเหรอ
เสียงเสียงเสียงเดินคือเสียงเดินจริงๆอ่ะคือมันตรงตรงนั้นมันจะเป็นเนี่ยมีพวกไม้มีพวกอะไรอะเต็มเต็มไปหมดเลยตรงตรงนั้นอ่ะเออมันก็ได้ยินเสียงครับ ครับอย่างเงี้ย
คือเหมือนคนเดินเข้ามาหา
ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงอีกทีตรงข้างหลังเลยอ่ะแบบเดินครึบ ครึบเลยแล้วหันกระทุกไปตรงนั้นถ้าถ้าพี่ได้ดูมอนิเตอร์อยู่ตลอดนะคุณจะหันตึ๊บนึงอ่ะ แล้วผมก็บอกพี่ปอนว่าพี่ปอนถ่ายเลยไหมพี่เอาเอาเลยตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้ว จริงๆ
ทำไมถึงเลือก location นี้ครับ
จริงๆอ่ะโลนี้แหละเป็นโลที่พี่ดูตั้งแต่ตอนพี่นาคหนึ่ง
อ๋อ
เออตั้งแต่สี่ปีที่แล้วว่าว่าจะมาถ่ายแล้วปรากฏว่าตอนนั้นมันเกิดปัญหานิดหน่อยทำให้เราไม่ได้ถ่ายที่นี่อะไรเงี้ยแต่เรามีความตั้งใจว่าเฮ้ยยังไงก็ตามแต่เนี่ย เราอยากจะมาถ่ายทำที่นี่มันก็เลยเกิดที่เคยเล่าไปทุกครั้งที่เราที่จะบอกสื่อว่า main idea หรือไอเดียต่างๆที่มันเกิดขึ้นหุ่นพยนต์เนี่ยจะเกิดขึ้นจาก location เพราะฉะนั้น location นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง location ที่เกิดไอเดียว่าเราจะทำหนังเรื่องหุ่นพยนต์ขึ้นมาโลนี้ก็สำคัญคือมีทั้งกลางวันและก็กลางคืนแล้วเราเราความรู้สึกโลนี้เป็นโลที่ unseen มากๆเลยเราอยากนำเสนอเพราะตอนแรกจริงๆปกติเราเป็นเป็นเป็นเจ้าแรกที่ได้ถ่ายเลยนะครับเพราะแต่ก่อนยังไม่เคยมีใครได้ถ่ายเลยก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจที่ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในการถ่ายทำวันนี้ก็กลับมาขอพรอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
นี่นะฮะตำแหน่งที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นตำแหน่งใกล้ๆกับที่ในในหนังเนี่ยเขาใช้ถ่ายทำเลย มุมก็คือน่าจะสวยที่สุดละ เราจะเห็นแบบพระพุทธรูปแบบสุดลูกหูลูกตา คือไม่เคยเห็นพระพุทธรูปเยอะขนาดนี้มาก่อน ถือว่า unseen มาก นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สายบุญควรมาดูนะ หลอนเลยอะเพราะว่าเราเห็นจากอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูกัน มีเวอร์ชั่นองค์ที่เขากำลังซ่อมอยู่อะ แล้วยังไม่มีหน้า นึกภาพแบบมาตอนกลางคืน ก็ได้อยู่ แล้วจะหลอนกว่านะ ถ้านึกถ้าลองนึกดูว่านี่เป็นแบบ ถ้าทุกองค์อะ ไม่มีหน้า โอ้อันนั้นจะหลอนมากเลย โชคดีมากที่เขาทำออกมาแล้วสวยงาม ไม่หลอน แต่ว่านั่นแหละฮะ ถ้ากลางคืนก็ ไม่รอด
โยมทาม
มาทำอะไรแถวนี้
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นโลสำคัญอีกโลหนึ่งก็คือปากทางเข้าถ้ำนะครับ ซึ่งจะเห็นในเรื่องซึ่งเป็นปริศนาตลอดเวลาตั้งแต่ไทม์เดินมาจนมาเจอพระกล้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันนี้มันจะถูกเล่าว่าในถ้ำนี้มีอะไรอะไรเงี้ยจนกระทั่งไทม์กับเต๊ะมาเจอผู้ใหญ่ยาวไปจนถึงในถ้ำเป็น location หลักมากๆของเรื่องที่จะเฉลยทุกอย่างในหนังประมาณนี้ครับ
ต้องทำอะไรเพิ่มไหมครับตรงนี้
อ๋อแค่เอามุ้งลวดออกอย่างเดียว เพราะถ้าเกิดจะเห็นในหนังจะไม่มีมุ้งลวดใช่ไหมครับ เพราะว่ามันต้องถ่ายผ่านผ่านออกมาเพื่อจะเห็นนักแสดงอะไรเงี้ย
เนี่ยฮะจริงๆตรงนี้เขาทำเป็นแบบถ้ำไว้ปฏิบัติธรรม ซึ่งก็เป็นแค่ห้องเล็กๆเอง ไม่มีอะไรนะ ในหนังคือจะเป็นทางเดินลงไปเข้าถ้ำใช่ไหม แต่ถ้าเราเข้าไปดูของจริงข้างในฮะ เนี่ยไม่มีอะไรเลย เป็นห้องตื้นๆแค่นี้เลย มืดด้วย Movie Magic ครับ ซึ่งเอาจริงถ้าใครมาที่นี่ผมเชื่อว่าหลายคนจะเดินผ่านแบบไม่รู้เลยอะทั้งนั้นที่จริงเป็นโลหลัก ดังนั้นก็มันจะอยู่ระหว่างทางที่เราก่อนจะเดินไปหาพระพุทธรูป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะฮะ แวะมาดูได้ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะพาเราไปพบเจออะไรอีกนะฮะ ซึ่ง วัดที่สามเนี่ย เป็นวัดร้าง แล้วดันเป็นที่สุดท้ายด้วย มืดด้วย หลอนแน่นอน
ของบางอย่างเราไม่เห็น แต่มันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้
นี่นะฮะเราถึงกันแล้วครับ สำนักสงฆ์อาจารย์ซ่วนครับ ที่ที่เป็น location ถ่ายทำหนังหุ่นพยนต์ เพราะว่าที่นี่เต็มไปด้วยรูปปั้น เพราะว่ากันว่ามีประมาณ สองร้อยสี่สิบสอง ตัว ซึ่งทั้งหมดเป็นผลงานของอาจารย์ซ่วนนั่นเอง ซึ่งว่ากันว่า ในหุ่นบางตัวเนี่ย มีอัฐิคนตายใช่ไหม อยู่ข้างในด้วย ก็คือเหมือนในหนังเลย ในหนัง inspire มาจากเรื่องราวพวกนี้เลย ดูอ่าน ตอนแรกเมื่อกี้แบบลองอ่าน
เออผมเห็นแล้ว
บทสวดดูอะ แค่อันแรกก็แบบ
เดือดไหม
รักตะโลหิต บรรยากาศคือแบบ วังเวง อย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย ก็คือมองไปทางไหนก็มีแต่หุ่น แล้วก็เป็นหุ่นเก่าๆหมดเลย บางอันก็แตกกองกับพื้น แล้วก็ไม่ได้เรียงแบบแยก category อะไรนะ คือวางแบบผสมเลย มีทั้งสัตว์ มีทั้งเทพ มีทั้งอสูร คน พระทุกอย่างเลยอะ นี่เราเจอนี่ เราเจอหุ่นที่ มีรูไว้ เอาไว้ใส่ นี่ก็มี เนี่ยจะเป็นรู เพราะว่ามันโล่งไงเราเลยกล้าล้วง แต่ถ้ามัน <laughs> คือตอนแรกก่อนจะมา เราเข้าใจว่ามันจะมีแต่หุ่นแบบไซส์คนไซส์คนเป็นร้อยๆตัวใช่ไหม แต่พอมาถึงจริงๆฮะ มีหุ่นทุกไซส์เลยเนี่ยมีแบบขนาดมหึมาด้วยเรียกว่าเป็นรูปปั้นเลยดีกว่า เรียกว่าเป็นหุ่นไม่ได้แล้ว คือมีเทพทุกรูปแบบเลย ตั้งแต่ท้าวเวสสุวรรณ เทพจีน เทพอินเดีย ผสมปนเปกันไปหมดเลยอะ แล้วจากที่เรา สืบมาก็คือ คนก็จะแบบมาที่นี่เพื่อขอโชคขอลาภขอหวยจาก ทุกสิ่งอะที่อยู่แถวนี้ อืม ซึ่งตามที่เขาเล่าลือก็บอกว่าหุ่นทุกตัวมีวิญญาณอะไรอยู่กันหมดเลย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน ก็มีหลายคนแบบแอบเข้ามาแบบลองของตอนกลางคืนก็มีแต่ว่าถ้าจากทางเข้าด้านล่างเขาก็จะชัดเจนมากว่าอย่าเกินทุ่มสองทุ่มเขาจะไล่ออก อืม อยากต้องการความสงบระดับหนึ่งเพราะแปลว่าน่าจะมีคนมาซนเยอะเหมือนกันที่แบบนี้
ตรงที่เรายืนอยู่ก็เป็นทางเดินที่ไทม์เดินเข้าวัดนะครับ แล้วก็จะมีที่นี่เราก็จะถ่ายกุฏิไทม์ด้วย ซึ่งอยู่ด้านหลังอีกที่หนึ่งนะครับ คือบรรยากาศที่นี่เราก็มาถึงนี่เย็นมากๆ แล้วบรรยากาศเราก็เริ่มรู้สึกว่า อืม ก็อย่างที่ผม แต่ว่าที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของหุ่นพยนต์นะครับ จากการที่ผมมาไหว้แล้วก็มามาแบบสักการะบูชาแล้วก็ขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีส่วนในการที่ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ขึ้นมา วันนี้เราก็ได้ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งกับบรรยากาศที่ ขนาดตอนมาถ่ายหนังตอนนั้นก็ยังก็ยังกลางวันใช่ไหม
ใช่
เออแล้วมีกลางคืนด้วย แต่อันนี้คือเย็นมาก แล้วบรรยากาศก็นั่นแหละวังเวงวังเวงนะครับคือ
อ่ะเราประสบการณ์นะครับมาถ่ายทำที่นี่บรรยากาศเป็นยังไง
ประสบการณ์
ก็วันนั้นผมมา ทีมงานให้ผมเดินถ่ายสกู๊ปครับสองคนกับกาโต้ครับเดินรอบนี้แล้วแบบขนลุกมาก เดินหลงด้วย
เนี่ยดูดิ
ขนลุกเออขนลุกเลย
คนอาจจะคิดว่าเราโอเวอร์
แต่จริงๆจริงๆลองต้องลองมาสัมผัสเอง
ลองมาดูเอง ต้องลองมาสัมผัส
ใครที่ไปดูหนังแล้วนะครับ แล้วก็อยากมาสัมผัสที่จริงนะครับ อันนี้ เชิญเลยนะครับ เพราะที่นี่เขาเปิดทุกวันอะไรเงี้ยให้มาเข้ามามาเดินชมมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันได้นะครับ แต่ก็เป็นสถานที่ศึกษาศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นก็อยากให้มากันด้วยการที่ใช้ความเคารพในการที่จะมานะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับ พวกผมก็ นี่แหละอยากให้ทุกคนมาแล้วจะเนาะมันก็พูดไม่ออก
ใช่
แล้วจะรู้สึกเหมือนพวกเราครับผมไงไว้เจอกันนะครับสิบสองเมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับหุ่นพยนต์ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับด้วยครับ
บ๊ายสวัสดีครับ
ทางที่ดีเอาแวะมาเลยครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ ครับสวัสดีครับ
ตอนมาแรกๆอ่ะเราเดินตอนที่ยังมีแสงอยู่ประมาณห้าหกโมงเย็นนะยังชิลมากรู้สึกแบบเออบรรยากาศไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ตอนเนี้ยจะทุ่มหนึ่งแล้วแล้วเมื่อกี้สุดท้ายตอนคนอื่นออกเราก็เลยแบบอยากลองไงลองเดินแบบคนเดียวดูเปิดแฟลชแล้วก็เดินไล่ไปเลยเดินไปไม่ไม่ถึงครึ่งอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ แบบไม่เหมือนตอนแรกที่เดินเข้าไปอ่ะรู้สึกอึดอัดมาก แบบเหมือนมีคนมองจริงๆอ่ะ อาจจะด้วยแบบยิ่งเปิดแฟลชด้วยเรายิ่งเห็นแบบ detail บนหุ่นอะไรมันชัดขึ้นหมดเลยอ่ะ แล้วก็เดินไม่มันมีเสียงไม้แตกแบบเหมือนมีอะไรคนเหยียบอะไรอย่างเงี้ยเออตามภาษาป่า โอ้มันยิ่งน่ากลัวสุดท้ายก็เลยแบบไม่เอาเดินถอยกลับละ โอเคพอแล้ว น่ากลัวมากครับ ก็ ถ้าใครอยากสัมผัส experience ก็มาช่วงเขาใกล้ปิดเนี่ย สักชั่วโมงสองชั่วโมงอะ รู้เรื่อง น่ากลัวจริงแล้วยิ่งพอรู้ว่ามีทีมงานเขาถ่ายกลางคืนด้วยยิ่งแบบ ได้ครับ ประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะ location ของหุ่นพยนต์นะฮะ น่ากลัวจริง ไม่ได้ make ไม่ได้โม้อยากให้ลองมาเจอ
มีวิธีทำหุ่นพยนต์อยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือการเอาร่างกายของมนุษย์ทั้งร่างมาเป็นส่วนประกอบหลัก
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า กล้าพอไหม เดินเล่นคนเดียวในป่าพยนต์ ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลอนกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do it พิมพ์จริตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย